พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเดินทางเยือนสาธารณรัฐเกาหลีอย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการลงนามความร่วมมือกับเกาหลีใต้ในเรื่องน้ำและการประมงรวมสามฉบับประกอบด้วยการลงนามในบันทึกแสดงเจตจำนงกับกระทรวงที่ดิน โครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เรื่องความร่วมมือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่าง จังหวัดอุดรธานีและหนองคาย โดยสาระสำคัญเป็นการดำเนินความร่วมมือทางด้านเทคนิค ซึ่งเกาหลีมีประสบการณ์และความพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์น้ำระยะ สิบสอง ปีของไทยนับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่จะทำให้เกิดความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่ชลประทานให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ขณะที่บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกัน ยับยั้ง และขจัดการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุม และบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการยอมรับร่วม การควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในผลิตภัณฑ์ประมง นำเข้าและส่งออกกับกระทรวงมหาสมุทรและประมง แห่งสาธารณรัฐเกาหลี ที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในการตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อผลักดันความร่วมมือระหว่างกันให้เกิดขึ้นโดยเร็ว ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความตั้งใจของรัฐบาลไทยในการสร้างเครือข่ายระดับนานาชาติในการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู ตามมาตรฐานสากล และการยกระดับมาตรฐานสินค้าประมงของไทยให้สูงขึ้น เป็นที่เชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศที่สามารถต่อยอดไปสู่การเปิดโอกาสส่งออกสินค้าเกษตรอื่นๆของไทยด้วยนอกจากการลงนามความร่วมมือทางวิชาการของทั้งสองประเทศแล้ว พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ ยังได้หารือความร่วมมือด้านการเกษตร กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร อาหารและกิจการชนบท สาธารณรัฐเกาหลี เพื่อผลักดันให้ไทยและสาธารณรัฐเกาหลี จะทำ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างกัน ที่จะเป็นกลไกสำคัญในการอำนวยความสะดวกทางการค้าสินค้าเกษตร แก้ไขปัญหาอุปสรรคการนำเข้าส่งออกและเปิดตลาดสินค้าใหม่รวมถึงผลักดันการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรระหว่างสองประเทศ ซึ่งจากผลการหารือครั้งนี้ เกาหลีใต้ ยินดีที่จะเปิดตลาดไก่สดแช่เย็นและแช่แข็ง มะม่วงพันธุ์มหาชนก ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยคาดว่าปริมาณการส่งออกไก่สดไทย จะกลับมาส่งออกได้เฉลี่ย สามถึงสี่ หมื่นตันต่อปี เหมือนที่ผ่านมาท้ายที่สุดทั้งสองประเทศจะร่วมผลักดันความร่วมมือข้างต้นให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว เพื่อประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรของไทยและเกาหลีต่อไป